มาพาคุณแม่เจาะเลือดค่ะ นอกจากจะพาแม่ไปเจาะเลือดแล้วนะคะ เราก็ยังมีธุระปะปังอะไรอีกมากมาย เป็นวันหยุดที่ เหมือนต้องเคลียร์ธุระเยอะ เหมือนไม่ได้หยุด เดี๋ยวทำธุระก่อน วันนี้พาแม่มาทำบุญ มาไหว้พระดิน บริจาคโลงศพและผ้าโลงศพ แล้วก็ เมื่อกี้มี เรื่องปาชดะอีกแล้ว แต่เราต้องทำจิตใจของเราให้เย็นๆร่มๆสวิงมาก พวกนี้ก็ไม่รู้อะไรหนักหนาชอบให้เราปาชดะด้วยตลอดเลย แต่เราก็ไม่ได้อะไรกับเขามากนะ เราดึงแค่หน้าอย่างเดียว แล้วเราก็มา ระบายลมกับตัวเอง หมายถึงว่า สวิงกับตัวเอง เราไม่ได้ไปเหวี่ยงใส่ใคร แล้วตอนนี้ก็ทำบุญละ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามนำให้เราสงบแล้วก็ทำจิตใจให้โล่งๆ ขอบคุณมากค่ะ นะคะ หลักฐานอ้าว ปิดเฉย ตัวน้อยเปลี่ยนที่นอนแล้วจ้ามานอนที่ราบ แล้วตัวใหญ่ไปนอนเปลแทน แถมเพลงของน้องด้วย น่ารักจังเลยนิยาน้อย โตเป็นสาวแล้ว แม่ยิ้มด้วยฝันดีอ่ะลูก ทีนี้ น่าจะมีหลาน เอ้ยมีลูก เป็นพี่น้องกับน้องนิยานะคะ ดูเป็นสาวแล้ว วันนี้จะกินกล้วยอ้วนตุ๊บแล้วนี่ ยิ้มนะ <laughs> ยิ้มหวาน งานเตรียมงานที่โรบินสัน นั่งรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่รอแล้วลงมาซื้อไอติม นี่แค่วันเตรียมงานนะ กินไอติมละ กูจะผอมไหมเนี่ย ประเด็นคือกูหมดตังค์กับค่าไอติมแล้วด้วย จ้ะ นี่แค่วันแรกนะ ซึ่งยังไม่ได้งานด้วย แค่เตรียมงาน ไป ทำงานได้ บรรยากาศการจัดเตรียมงาน ช่างสนุกสนานและวุ่นวายจริงๆเลยนะจ๊ะ จุ๊บๆ ถึงที่พักแล้ว โอ้โห ดูมัดผมทั้งวันหัวฟูค่ะ กินชาบูมาดูท้องดิ โอ้ แล้วเมื่อไหร่มันจะยุบเนี่ย นอนละ พรุ่งนี้มีงานเช้าต่อ ไปกดโดนเอฟเฟกต์แน่เลยนะ ตาคมขึ้นมาเชียว ช่างมาเถอะ แค่นี้นะ เดี๋ยวไปนั่งย่อยสักแป๊บก่อนนะ ฝันดีจ้ะ พรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูใหม่นะ มีงานที่โรบินสัน มาจัดงานแล้วตอนนี้คือพี่ก็สาหัส เราก็ กระจกหน้าจอแตกเลย แต่ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วกัน ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดี ลุล่วง3วันติด 3 4 5 พอ เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วค่ะ งานเกือบจะเริ่มแล้วค่ะ งานเกือบจะเริ่มแล้ว ทุกคนกำลังเตรียมพร้อมและซ้อมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังรันโปรแกรมถ่ายรูป แล้วก็ซุ้มก็สวยงามเรียบร้อย มีเพื่อนบ้านข้างๆ ดูเราไหม นี่คือเราค่ะ เราก็ พาเดินดูงาน รอบๆ กับช่างกล้องของเรา แล้วก็ เวที แล้วก็ ไปดูข้างหลังเวที เอ้า เมื่อกี้เห็นคนอยู่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่หลังเวที อ๋อเพื่อนอยู่โน่น อยู่ในห้อง fitting วันนี้แต่งหน้ามานะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้คือเหงื่อลบไปหมดละ ในด้านหลังเวที แล้วนี่น้องควบคุมการแสดง ก็บอกว่าคนนี้เป็นผู้จัดการควบคุมการแสดง
ใส่เสื้อเหมือนกันเลยวันนี้เสื้อเหมือนกันเลย
นี่ <laughs> อันนี้คืองาน แล้วก็ผ้าสวยเต็มไปหมดเลย ประมาณนี้นะจ๊ะ การใช้แรงงานของเรา ยังไม่มาลิฟยังไม่มา เรื่องใช้แรงงานเป็นเรื่อง ที่เราต้องทำถนัดเหลือเกิน มาแล้ว กว้างอยู่ เบิร์ธเดย์ทิพย์หาทายทอง
ไปเอายาแก้ปวดไหม
ธรรมชาติ ทิพย์ทอง ทิพย์ทองครับผม
เนี่ยกลับหลับกินแล้วก็หลับ มีการเก็บบินด้วยนะ
ไม่มันเสีย
ไม่กินแล้วกลับไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อาบน้ำหลับ
แล้วก็ซื้อเก็บสะสมไว้ในตู้เย็นอย่างนั้นแหละ
แล้วก็หนูจะ Happy
Happy birthday to you <laughs> ยัง จริง ถ้าอาจารย์ไม่กินวันนี้เดี๋ยวหนูจะกินให้ดูก่อน หนูว่ามันน่ารักดี ถึงบ้านแล้ว พายุเข้าฝนตกหนักมาก สภาพบ้านดูไม่ได้เลยจ้ะ ประตูหน้าต่างกระจายค่ะ เปิดลมฝุ่นเข้ามาเต็มไปหมด ดีนะยังไม่เห็นอะไรเสียหาย ตอนเนี้ยยังไม่เห็นว่ามีอะไรเสียหาย แต่ไม่รู้ว่า ต่อไปจะเห็นไหมตอนนี้มัน3 ทุ่มเมื่อยมากน้ำไม่ไหลแต่โชคดียังมีไฟอ่อนๆมันไม่ใช่ว่าติดเต็มนะฉันพยายามประหยัดไฟโดยการไล่ปิดทุกดวงปกติฉันเปิดไฟทั้งบ้าน แต่ไม่เปิดแบบพัดลมไม่เปิดอะไรระบายอากาศฉันหายใจไม่ออกแล้วฉันก็ปิดไฟทุกดวงเลยเพื่อมันเหลือดวงแค่ในห้องปกติฉันต้องเปิดนู่นเปิดนี่ แล้วก็พยายามชาร์จแบตก็ไม่ค่อยจะเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง แล้วเนี่ยพอน้ำไม่ไหลก็ใช้เท่าที่จำเป็นค่ะ ตอนนี้คือ ฟัน ใช้น้ำกินแปรง ไม่ค่อย work แล้วก็ ส่วนหน้าใช้โทนเนอร์จ้ะ3 ขวดล้างไปเลยจ้ะ ทุกอย่างจะต้องอยู่ในช่วงภาวะ ที่ต้องใช้ อยู่ภาวะ ใช้ไปเลยทุกสูตร ล้างให้หมด ตอนเช้าตื่นมาพี่สาวส่งมาว่าพายุเข้าที่หน้าไซต์งานแบบพังมาก ไม่นึกว่าตกเย็นมาพายุมาถึงฉัน พายุพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์ติดชึ่งมาก โอเคประหยัดไฟเนาะเดี๋ยวจะปิดไฟปิดทุกอย่างละ ต้องอยู่นิ่งๆประหยัดพลังงานตัวเองด้วยเดี๋ยวร้อน แค่นี้นะฝันดีค่ะพรุ่งนี้งานเหมือนเดิม งานโรบินสันอีก 1วัน
เป็นน้องๆจากโรงเรียนราชวิทยาวันนี้มา2ชุดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับใครเห็นน้องๆแบบนี้ได้ฟ้อนรำสวยๆงามๆได้มีกิจกรรมช่วงปิดเทอมทำ
มีตัวน้อยๆมาลำด้วยน่ารัก วันนี้ใส่ชุดเต็มตัว
อยากจะฝากบุตรหลานเข้าไป
พร้อมกับหัวยุ่ง
เรียนรำแบบนี้ได้ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามา
บอกแล้วว่าอยู่นี่3 วันติดนะจ๊ะก็เดินฉี่กินขี้อยู่ที่นี่หมดนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะมีแฟชั่นโชว์ในชุดสุดท้ายนะครับในวันนี้นะฮะเป็นการสุดท้ายในวันนี้นะครับแต่ว่าสินค้าของเรายังจะมีโชว์กันต่อไป
เดินกันอยู่เนี่ยแหละทั้งวันทั้งคืน วันนี้มาทรงนี้ หน้าก็ยังแน่นอยู่ไม่หลุด
ในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ครับสยามครับ
แล้วก็ไปเสียตังค์กับวสันต์อีกแล้วนะจ๊ะเข้าวสันต์ทีไรเสียตังค์เยอะทุกทีนะจ๊ะ ได้สีทาเล็บมา แต่ก็ไม่มีกาวขนตา อยากได้กาวขนตา โอ้ เล็บไม่แห้งอีกแล้วทำมาตั้งนานโอ้
ครับเพื่อนๆน้องๆคนไหนมาถึงแล้วมานั่งที่เก้าอี้เดี๋ยวเราจะมีของที่ระลึกแจกให้ฮะแล้วก็ช่วยกันมานั่งข้างหน้าด้วยครับมาครับ
โอเคกำลังจะส่งแฟชั่นอีกแล้วค่ะ โอเคแค่นี้นะ เลิกงานแล้วดูรักพิมพ์ที่คางเยอะจริงๆ พออาทิตย์ตกดินแล้วปุ๊บแบตหมดเลยปวดตีนมากเลยอ่ะปวดตีนเหมือนเมื่อวานแหละ มันสะสมแน่เลยอ่ะมันยังไม่หายดีอ่ะ ดูหน้าเลย เป๊ะแค่ไหนก็ต้องหลุดมั่งวะ ปวดตีนจังเลย ดูสภาพฉันตอนนี้คืนนี้คือเก็บของลงมาแล้ว ไปกินอาหารเย็นมา แล้วก็ดูตี พี่ลงน้ำหนัก พี่ลงน้ำหนักเขาไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ ไม่ไหวแล้ว ที่เห็นชัดสุดเลยคือเหนียงนะ <laughs> เขาเรียกว่า รักยิ้มใต้คาง เป็นกุลสตรีที่มีรักยิ้มใต้คาง เยี่ยมจริงๆ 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 โอ้โห เมื่อกี้พลิกกล้อง ขอโทษ ขอโทษ กลับบ้านละ เมื่อย แค่นี้แหละ อยู่ที่เดิมที่นี่อีก1วันนะคะ วันนี้ทำจุกกลาง2จุก หัวฟูมาก เพราะว่ามัดสระผม แล้วก็ขี้เกียจเป่า ก็เลยทำแบบนี้มาเลย จัดบูธเสร็จแล้ว บูธสวยไหมคะ มีแค่นี้แหละ ไม่จัดอะไรนักหนา แล้วก็ทีวีอันดังๆ แล้วก็มีป้ายอยู่ตรงนี้ อยู่อีกมุมหนึ่ง แล้วก็สาขาจืดๆ แล้วก็สินค้าต่างๆ ประมาณนี้แหละจ้ะ เท่านี้ก่อน หิว เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจาก
วันนี้ได้กลับบ้านไวหน่อยนึง หัวฟูอะสระผมเมื่อเช้าไม่ได้ปล่อยให้แห้ง มัดไปเลยฟูเลย ไม่ได้เป่าไม่ได้อะไร ว่าจะหายเหนื่อยก็ไม่หายอ่ะ จะถูบ้านไม่ได้ถูรดน้ำต้นไม้อย่างเดียว เข้ามาบ้านเหมือนมีอะไรตายแมวขี้หรืออะไรสักอย่าง เอาขยะไปทิ้งแล้วยังเหม็นเน่าขนาดนี้คืออะไรวะเนี่ย หาต้นตอไม่เจออะ มีอะไรตายในฝ้าหรือเปล่าวะ เหม็นมากเลยอ่ะ เหม็นเหมือนแบบ ทำไมบ้านเน่าขนาดนี้ไม่เข้าใจ แล้วมันคือไม่รู้ว่ามันเหม็นตรงไหนอ่ะ แต่มันเหม็นชั้นล่างเนี่ย จริงมันหาไม่เจอขยะก็ทิ้งแล้ว อะไรก็ทำหมดแล้ว ไม่ทำไงแล้วอ่ะ หาความต้นตอความเหม็นไม่เจอ รดน้ำต้นไม้แล้วกัน จริงไม่ไหวว่ะ มันเหม็นเกินอ่ะ หายใจไม่ออกอยู่ยังไงเนี่ย ฉีดทั้งหมดเลย ฉีดสเปรย์อยู่บ้าน ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ฉีดสเปรย์ ทุกอย่างเลย ไม่รู้จะทำอะไรวะ มันเหม็นอะ ลองดูก่อนเนาะ ดูเหงื่อค่ะ ใครเห็นเหงื่อฉันปะ <laughs> เป็นเม็ดจ้ะ บอกว่าจะแค่รดน้ำต้นไม้ อดไม่ได้ค่ะ บ้านมันสกปรก มันเหม็นด้วย ถูจ้ะทั้งหลัง รอแห้งจ้ะตอนนี้ เยี่ยม สะอาดลง มันเป็นลักษณะนิสัยนะคะ มันอดไม่ได้จริงๆ กลิ่นก็ยังอยู่นะ หาไม่เจอ จมูกจะพังเนาะ ไม่รู้อะไรว่ะ จะบ้าตายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดทั้งบ้านแล้วด้วย ฝาถูทั้งบ้านแล้ว กลิ่นยังอยู่ อยู่ในฝ้าปะวะ โอ๊ย ไม่ไหวละ จะตาย ตื่นมาเปิดห้องได้กลิ่น กลับบ้านมาเปิดบ้านได้กลิ่น มึงคืออะไรครับเนี่ย ดูเหงื่อดิ หัวเพิ่งสระเองเปียกอีก เนี่ย อ่ะ น้ำเต็มละ แค่นี้แหละ แวะมาบอกหรือไปอาบน้ำอ่ะ พักผ่อนได้ เหงื่อเต็มเลย กินนู่นกินนี่นั่งพักอาบน้ำ พอเข้าห้องปิดไฟแก <laughs> ลืม มันร้อนอ่ะ ดูตาโบ นอนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวว่ากันใหม่ พรุ่งนี้งานสงกรานต์ เดี๋ยวตัดคลิปเสาร์อาทิตย์วันหยุดแล้วก็วันกิจกรรมรวมกันเลย ไม่เยอะหรอกกี่วันเนาะ 30 วันเอง แล้วเดี๋ยวจำได้อยู่ที่ติดค้างไว้ เพราะว่าได้เลิกได้ใช้ละเบาๆละ เดี๋ยวมารวมใหม่ ดูอ้วนแก้มเป็นลูก ไม่มีรักยิ้ม แต่ชอบคนมีรักยิ้มนะ ไม่ใช่ จะพูดอะไร ชอบคนมีรักยิ้ม แต่เรามีแต่ยิ้มจะรักไหม อะไรอ่ะ <laughs> นอนแหละ